วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Game of Thrones Kingsroad นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือจากซีรีส์ดังนะครับ Game of Thrones นั่นเองที่พัฒนาด้วย Unreal Engine ไฟว์ นั่นเอง ตัวเกมนี้นะครับเปิดให้เล่นแบบ Early Access แล้วนั่นเองนะครับทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะครับตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน Store ประเทศไทยเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิก และบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นแบบ Early Access แล้วนั่นเองนะครับตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน Store ประเทศไทยแต่อย่างใดนั่นเองนะครับมีทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศกราฟิกในเกมนะครับ ถามว่าลื่นไหมก็เออลื่นใช้ได้อยู่นะ เกมนี้ในช่วงแรกอะครับจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกภารกิจต่างๆให้เราได้ทำด้วยนะครับนะ นี่ครับมีตัว cutscene อย่างนี้นะครับเราสามารถทำการอ่า skip ตัว cutscene ได้ นะครับถือว่าดีนะใครที่เคยดูซีรีส์ Game of Thrones หรือว่าไม่เคยดูนะครับก็ ลองเล่นกันดูนะครับมันจะขี่ม้าเข้าป่าอะไรแบบนี้นะครับไปต่อสู้กับพวก White Walker อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมลองเลือกตัวละครที่เป็น assassin ผู้หญิงมาบ้างนั่นเองนะครับนะตัวละครก่อนหน้านี้เราเลือกแบบตัวที่แบบบึกบึนนะครับตัวผู้ชายแท้อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับ ทีนี้เราก็ลองมาดูเกมนี้กันบ้าง มาครับ เรามาทำการสำรวจพูดคุยกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูพวกระบบการต่อสู้นะ อ่ะมา คุยกัน อ่าเรามาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ บางทีเป็นบทสนทนาธรรมดาเราสามารถทำการข้ามได้เลยนะครับ อ่าสำรวจก่อนเก็บครับมีอะไรหรือเปล่า โอเคมาตรงนี้ เช็คของก่อน โอเค อ่าถ้าจะ search เรียบร้อยแล้วนะ สแกนดูนะครับนี่ครับมีรอยเท้าตรงนี้ว่ะ วิ่งไปวิ่งไปเราไปดูก่อนนะ โอ้เข้ามาทางแคบนะครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับน่าจะมีพวกแบบ White Walk
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
เล่น Assassin กันบ้างนะ ก่อนหน้าเล่นเล่นอาวุธพวกเหมือนดาบใหญ่หรือขวานจำไม่ได้ละ อ่ามีอาการหน่วงเป็นเรื่องปกติเลยนะครับนะถึงปิงมันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่หน่วงเซิร์ฟเวอร์อันนี้เรื่องปกตินะ อ่ามีให้เลือกสองโหมดนะครับในการ control Classic Mode กับ อีกตัวนึงนะครับเปิดไหม Assist Mode อ่ะเปิดแล้วกัน มา โอเค ทำการคุยกัน เฮ้ย มันฟื้นขึ้นมาว่ะ นี่ครับ พวก White Walker นะ อารมณ์เหมือนพวกซอมบี้อะ มา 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 นี่ นี่แน่ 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 โอเค นี่ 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 ยังไงล่ะ ยังไง โอ้โห เยอะไปไหนวะ เยอะไปไหนวะท่านผู้ชม หลบก่อน เตะได้ นี่ นี่ อย่างเยอะเลย นี่แน่ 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 ฟันไป โชว์ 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 เฮ้ย นี่ตัวแบบพี่เบิ้มหน่อย เฮ้ย กันไว้ เฮ้ย กันไม่อยู่อะ โอ้โห กันไม่อยู่ คือค่อนข้างรุนแรงนะ ระดับพี่เบิ้มนะครับ หลบไป นี่ก็ซวกไป ซวกไป ซวกไป ซวก กันไม่ค่อยอยู่ กันไม่ค่อยอยู่ กัน นี่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห เฮ้ย ยังไม่หมดนะ ยังมีลูกกระจอกอีก เพียบเลยว่ะ ต้องหนีแล้วไหมเนี่ย เยอะไปหรือเปล่า นี่ พี่เบิ้มมาอีกแล้ว เฟิร์บ หลบไปครับผม อ่าฮะ โอ้โห โดนครับ ไอ้ skill เตะ ลูกเตะมันหมดอยู่พี่ มันหมดอยู่ มัน cooldown อยู่เด้อ มัน cooldown อยู่เด้อพี่เด้อ เออ มันกดไม่ได้ นี่ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย
What were they?
โอเคไหม
Dead brought to life.
มาทำการพูดคุย เอ็น พี ซี ต่อนะครับ ผมว่าน่าจะต้องวิ่งแล้วน่าจะมีพวก เอ่อ White Walker มันตามมานะ ควิก มาเราจะโดนฟุบไปหรือเปล่า เฮ้ย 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 โอ้โห my god มากันแบบเยอะมากนะ มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย โดนนะครับผม โดนสะกิดนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยว skip ก่อน เราต้องสู้อีกรอบไหมเนี่ย หรือว่าเราจะหนีแล้วนะครับผม เรามาดูกันนะ คือบางฉากของเกมเนี้ยตอนแบบ skip cutscene แล้วมันแบบ มันมืดไปแป๊บหนึ่งเลยนะ ตอนนี้เราต้องหนีแบบหนีแบบอย่างเดียวเลยนะครับ หนีแบบรวดเร็วเลยนะ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะ ขนาดนี้แล้วนะครับผม ไป ไปกัน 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 โอเค
They won't be far behind us.
อ่ะ รู้แล้วพี่ให้กด โอเค มีตัวนี้อยู่นะครับ ที่เป็นคล้ายๆแบบมานานะ อ่ะ ไปครับ ไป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  เฮ้ย อันนี้ได้ควบคุมม้าเหรอ ก่อนหน้านี้มันได้ควบคุมไหม จำไม่ได้แล้วอะ ว่าข้าม cutscene บ่อย
Two doing this far north of the wall?
ไปวิ่งไปวิ่งไปจ้า วิ่งไปวิ่งไประวัง stamina หมดด้วยนะ ควบไป เราจะไปที่ปราสาทดำนะครับ Castle Black นะครับผม ไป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 
My hands.
วิ่งกันสแกนได้ไหม อ่ะ หัวหน้าเราอยู่ด้านหน้านะครับ
Perhaps.
คือตอนนี้ไอ้พวก White Walker นะครับ มันเยอะนะ เราตอนนี้เราต้องติดตามจอห์นไปนะครับ follow จอห์นนะ ตามเขาไปเนี่ยว่าจะไปไหนเราก็ไปกับเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกนะ นี่ครับ มาแล้ว คือมันกำลังไล่เรามานะครับ โอ้ my god ท่านผู้ชม เอาไงจอห์นสโน ไปไหนไม่ได้แล้ว ทำอะไรไม่ได้นะครับนะจังหวะนี้ มีอย่างเดียวเลยก็คือต้องสู้นะครับผม ใจเย็นเลยพี่ ยังไม่ได้กดโจมตีเลย โอ้ my god โดนเข้าไปครับ นี่ครับ ตีไป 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 ชึบ ชึบ อ่า โอ้โห โดนทีนี่จุกอะ โดนทีมีจุกอะ เออเหอ นี่แน่ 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 นี่ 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 โดนทีมีจุกอะครับ ฟึบ ฟึบ ชึบ โอ้ my god โดนอีกแล้ว เตะได้ไหม นี่ เตะให้สตันได้ไหม ลบ ลบ สตันออกมา นี่อะโดนเป็นกระบวนท่าเลย โอเค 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 อ่า โอเค เอาเติม เอช พี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แน่ โอ้ my god โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้ my god นี่ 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 ถอย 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 ถอยมา ถอยมา เรียบร้อยครับ อันนี้ อันนี้ โอ้โห โดนว่ะ โอ้ my god โดน โอ้ โดน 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 ยังไงเนี่ย ยังไง ยังไง นี่ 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 เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ล้มได้แล้วนั่นเองนะครับนะ ถึงมันจะแข็งแกร่งนะ แต่เราร่วมกันสู้นะ คือในช่วงแรกแล้วนะ แล้วทีนี้ก็วิ่งหนีกันต่อ นั่นไง White Walker เอาเฮ้ย คิดว่ามันจะไม่ตามอ่ะท่านผู้ชม โอ้ มันตามเร็วเกินนะ ไปเร็ว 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 ช้าไม่ได้นะ มีเวลาอยู่ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ในการกลับนะ หนีกลับไปที่ Castle Black นั่นเองท่านผู้ชมครับผม ที่ปราสาทดำของเรานะ เรามาดูกันว่าจะวิ่งทัน ทันอยู่แล้วนะ วิ่งเร็วขนาดนี้ White Walker ก็เร็วแล้วนะ นี่ครับ มา หนีเข้าช่องแคบครับ มันเข้าไม่ได้มันติดนะ เพราะว่าถ้ามันมาตัวเดียวมันมาได้นี่ไง กำลังเข้ามาครับผม ไป ไปกันต่อครับผม เอาแล้วยังไงหลุดมาตัวหนึ่ง ฟึบ ชึบ เอ้ย โดน โดนกระซวกเข้าให้นะผมก็น่าจะฝากท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกัน สำหรับใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ